สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะไปดูพ่อหว่านแห แล้วก็ขยาย ให้มันกว้างๆนิดนึง เพราะเราขี้เกียจยืดแขน กล้องก็อาจจะสั่นนิดนึงนะคะ
พากันซึกด้วยแม่ วันหนังก็เศร้าหังก็สิได้ไปซองเบิง
เนี่ย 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 ไปกันเลยค่ะ
มันเล่นโทรศัพท์ ยังสี่ตัว
แม่
สวัสดีค่ะคุณยายก่อน <laughs> ว่างบ่ได้เด้อเดี๋ยวนี้แม่ โอ้ย บอกกับบ่ฟัง
เราจะไปตามคันเทนานะคะ
จ้าแม่นอยู่ดอกทำไมมันแล้ว จ้องเบิ่งจักหน่อยก่อน จ้า คือ
ว้า
บ่ตกบ่จือบ่เป็น
จะได้อ่ะ
<laughs> ไข่ตวนบ่แลนมือบ้านนี่มันแลนขึ้นไปหอดพูน ผูกแม่มันไว้อันลูกมันละแลนหอดพูน
ไหนอ่ะแม่หนูไม่เห็น
ไข่ตัวมันแลนขึ้นมา
หนูไม่เห็น ทุกคนคะเราจะไม่ซูมแล้วนะ ไม่ซูมก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็ต้องยืดแขนเอานิดหน่อย ไม่อยากยืดเลย อยากเปิดแฟลชอะ โอ๊ยแต่ว่าวิวตรงนี้มันดีขอถ่ายรูปก่อนแม่รอก่อน โอเค
ตกบ้านนอกก็อย่างนี้แหละ
ไปกันต่อค่ะ
ปากกาทั้งหลาย งานไปทางเก่าบ่เนาะ
ไม่หนาวนะร้อนจะตาย ร้อน ก็อุณหภูมิร่างกายของเด็กกับผู้ใหญ่มันต่างกันนี่
บ่มื่นบ่เนาะให้
ว่ามืนดัก โอ๊ย โอ๊ย
โอ๊ย
แดงค่ะ
ไม่ต้องไปเรียกมัน
เห่าพี่ทำไมอ่ะที่ปิดอะไรนี่ ไม่เคยเห็นพี่ใส่เสื้อแขนยาวหรอ แดงครับอย่าขู่น้อง
ตลอดเลย
น้องหน้าสารสูงจะตาย
ความระวังมืนเด้อโทรศัพท์ตกคุณเด้อ
ย่านมือเด้อ
นุ่มหัวโลดเตรียมหน่อยกับปิ้งได้
น่ากลัว นี่ค่ะมาแล้วน้ำแดงน้ำแดง
เป็นไงพ่อคือบ่
น้ำดำน้ำดำ ขาวขาว แม่หนูกลัวตก
บอกว่าอย่ายางมานำ บอกว่าเสื้อ
ไม่หนูกลัวน้องดำตกตุย พ่อได้ปลาหรือยัง แหใครอ่ะ เอ้ย แง
<laughs>
แม่
แบ่งไป
แม่ทำไมมันเป็นอุโมงค์แบบนั้นอ่ะมันเหมือนลอดใต้ท้องเสือเลย
เมื่อวานเราไปทางนู้นวันนี้เรามาทางนี้
แล้วทำไมไม่ไปทางนั้นอ่ะ
บ่ถืออีหลีบ่ทันอีหลีบ่
แม่ช่วยหนูด้วย
ค่อยๆมานะอย่าเหยียบไม้ไผ่ที่เป็นหนามนะ
หนูไม่รู้ว่าไม้ไผ่ที่เป็นหนาม
เห็นไหมนี่เป็นหนามนี่
แม่เร็วๆรีบไปแม่ต้องนำหนู
เดี๋ยวออกก่อน ขวางทาง
เอา
ค่อยๆเหยียบมา
อุปสรรคหลายแท้
เออ ค่อยๆเหยียบมาทางนี้
ยืบ โอ๊ย
แล้วหนาวแล้ว
แหว
เอาบ่ ยังว่าเบิ่งซื่อๆนี่ล่ะ
มาเบิ่งแหน่ติ
<laughs> วายุพากันหนาวปานนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อันไหว เย็นจ้อยจ้อย
เอาแม่ไอ้ที่เขาอันวางดักเอาไว้หายไปไหนหมดแล้ว
เอาออกแล้ว
ทำไมอ่ะ
เอาออกแล้ว
ทำไมล่ะ
ไม่รู้
ใช้แฟลชก็เลยดูสว่าง จะปิดแฟลชแล้ว ปิดแฟลช ปิดแฟลชยังไงดี
บ้านเราไปก่อนเลย
แม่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 แมงมุมหมอแม่เอาออกให้หน่อยแม่มันไต่หมวกหนู
วันนี้พอแล้ว
มันไต่หมวก
ไม่มีหรอก
มันมีตัวเล็กๆกันนะ โอ๊ย
<laughs>
มันตื่นนั่น น้ำมันออกมาวันล้นแล้วปลาดุก
เวลาฝนตกปลานี่ชอบมาก
ว่านมาถามหมู่ บรรยากาศมันเป็นตาสร้างเด้ มือบ่ได้หดน้ำทุเรียนมันคือเป็นจังซี่วะ
ดำลงไปทำไม
รถไหนแล้ว บ่ได้เปลืองน้ำ
หนูขึ้นยากนะ
ฝนมันตกตะลุมาอยู่
บ๊ายบายทุกคนแก่
ปะปะปะ
คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะ เพราะว่าเราจะกลับแล้ว
ปะปะเฮาเมื่อ
ไปสีแห้งก็เก่า
ยางมาเหลือซื่อ
โอ้ยมือถือคือ
แล้วก็ต้องทำพิธีการลอดใต้ท้องเสือ
จะไปเอิ้นใส่มัน
เหมือนเดิม
เดี๋ยวสิกลับแล้วล่ะหนาวแล้วไปหา
แม่เร็วๆหน่อย
หอย ก้อยกินละ
เอ้ย แม่ช่วยด้วย หมวกหลุด
อืม ยังมา
มาเบิ่งบ่ได้ดอก
ไม้ไผ่เกี่ยวหมวกก็เลยหลุดโอ้ย มันคือเป็นตาอะไร ตกใจนึกว่าผี
จะป้าหมื่นกันเด้อน่ะ
ที่แท้ดำ
อย่าง
กูจะหมื่นได้เด้อน่ะ
มาน้ำแท้ๆเด้อเลย
บ่เห็นหุ่งบ่คือใต้ ไปนำ
อยากไปน้ำแท้ๆ
เดี๋ยวมันลื่น
โอ้ยกี่หมื่นย้อนหมานี่ล่ะ แล่นตำหน้าตำหลังอยู่
<laughs> เอ้ยขี้ดื้อ ขี้ดื้อหลวง ขึ้นตรงนี้